ค่ะ Extern ปริยากรนะคะ แล้วก็ Extern โยสิตานะคะ วันนี้จะมา present scenario หนึ่งค่ะ หญิงไทยอายุ ห้าสิบสอง ปีนะคะ มาด้วยอาการปวดท้องนะคะ แล้วก็คลื่นไส้ ห้า วันก่อนมาโรงพยาบาลค่ะ มีอาการเบื่ออาหารนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้มีปัญหาสุขภาพอะไรค่ะ ตรวจร่างกายไปนะคะ มีไข้ค่ะ มีปวดบริเวณ right upper quadrant นะคะ มี guarding แล้วก็ rebound tenderness ค่ะ มีปวดมากขึ้นนะคะ ขณะที่ไอนะคะ บริเวณ McBurney point ค่ะ bowel sound ปกตินะคะ แล้วก็ investigation เพิ่มเติมค่ะ ซี บี ซี ยู เอ Chest X-ray แล้วก็ฟิล์ม abdominal นะคะ ปกติค่ะ ค่ะ ก็เคยมีประโยคนะคะ ที่กล่าวไว้ว่า only reason to not perform digital rectum examination is no index finger นะคะ ก็จากการศึกษานะคะในประเทศอังกฤษนะคะ พบว่าการทำ พี อาร์ นะคะ ไม่ได้ช่วยวินิจฉัยนะคะ หรือว่าช่วยในการ management อะไรในผู้ป่วยผู้ใหญ่นะคะ ที่มาด้วยของเอ่อ abdominal pain ค่ะ ดังนั้นเราจึงหา paper ที่จะ support แล้วก็ against ในประเด็นนี้เพิ่มเติมนะคะ ค่ะ ในอดีตนะคะ ก็มีหลาย ๆ หนังสือนะคะ ที่แนะนำว่าการตรวจ rectal examination นะคะ มีความสำคัญนะคะ ในการวินิจฉัยในเรื่องของ acute abdomen นะคะ โดยตามทฤษฎีเนี่ยเชื่อว่าการตรวจ rectal examination เนี่ยจะช่วยให้ข้อมูลในเรื่องของอาการปวดที่เกิดจากการอักเสบของตัว appendix ได้ค่ะ
ค่ะ จากการศึกษาหา research เพิ่มเติมนะคะ ก็มีการศึกษา Systematic Review and Meta Analysis ในเรื่องของ role ของการทำ พี อาร์ สำหรับการวินิจฉัยโรค appendicitis นะคะ โดยทำในปี สองพันสิบห้า ค่ะ เป็นการรวบรวม study ทั้งหมด สิบเก้า study นะคะโดยพบว่า sensitivity เอ่อ sensitivity ของการ พี อาร์ นะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในขณะที่ specificity นะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่ง ค่ะเอ่อ positive likelihood ratio อยู่ที่ หนึ่งจุดสองสี่ เอ่อ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ confidential interval นะคะเอ่อคร่อมหนึ่งค่ะ แล้วก็ negative likelihood ratio นะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า นะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ confidential interval เนี่ยคร่อมหนึ่ง ดังนั้น paper นี้นะคะ จึงมีการสรุปนะคะว่าเอ่อการวินิจฉัยเอ่อ appendicitis นะคะ ไม่สามารถ rule out หรือว่า rule in ด้วยการตรวจเอ่อ พี อาร์ ได้ค่ะ
ค่ะสำหรับ against evidence นะคะ มีการทำงานวิจัยในเรื่องของ diagnostic value ของการทำ พี อาร์ ในผู้ป่วย acute appendicitis ค่ะ โดยมีการศึกษาใน ผู้ป่วยโรค acute appendicitis ทั้งหมด สองพันสองร้อยแปดสิบ คนค่ะ มี สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนที่ได้ทำ พี อาร์ ค่ะ และพบว่าการทำ พี อาร์ ค่ะ ก็ไม่ได้มีผลดีอย่างมีนัยสำคัญในการที่จะช่วยในการวินิจฉัยโรค acute appendicitis ค่ะ เพราะนอกจากจะทำให้มีอาการเจ็บปวดมากขึ้นในผู้ป่วยที่เป็นโรค acute appendicitis อยู่แล้ว ซึ่งมีอาการปวดท้องค่ะ การทำ พี อาร์ อาจจะทำให้ผู้ป่วยรู้สึกไม่สุขสบายค่ะ การทำ พี อาร์ เนี่ยก็ไม่ได้มีผลดีอย่างมีนัยสำคัญในการช่วยในเรื่องการวินิจฉัยโรคค่ะ ค่ะสำหรับงานวิจัยถัดมานะคะ เป็นการศึกษาเรื่องประโยชน์ของการทำ พี อาร์ ใน Emergency Department ค่ะ ก็ผลสรุปที่ได้ก็พบว่าการทำ พี อาร์ เนี่ยไม่ได้มีประโยชน์ในการช่วยในการวินิจฉัยโรคค่ะ แล้วก็จากการคำนึงถึง harmful กับ helpful ก็คิดว่าผลดีกับผลเสียไม่ได้ต่างกันค่ะ สำหรับวิธีการตรวจ พี อาร์ โดย paper ดังกล่าวที่ได้ให้มานะคะ อันดับแรกค่ะก็คือเป็นการ reassure ผู้ป่วยค่ะ เป็นการแจ้งข้อมูลกับผู้ป่วยถึงวิธีการทำหัตถการ แล้วก็สอบถามชื่อนามสกุลผู้ป่วยให้ครบถ้วน แล้วก็ขอ inform consent นะคะ โดยการทำ พี อาร์ นะคะ ก็คือเป็นการตรวจทางทวารหนัก เป็นการตรวจโดยได้ใช้นิ้วชี้สอดใส่ทางทวารหนักเพื่อหาความผิดปกติต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็สามารถช่วยในการวินิจฉัยโรคต่างๆภายในช่องท้องและอุ้งเชิงกรานได้ด้วยนะคะ ค่ะ ก็ ก็จะต้องเตรียมอุปกรณ์นะคะ ก็คือถุงมือสะอาด แล้วก็สารหล่อลื่น เช่น เค วาย Jelly นะคะ ค่ะ ในขั้นถัดมาก็คือให้ผู้ป่วยนอนในท่าตะแคงซ้ายนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มการทำหัตถการเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือดูก่อนนะคะ ดูรอบๆอะค่ะ ก็คือดู abnormality บริเวณทวารหนัก เช่น external thrombus hemorrhoid skin tag rectal prolapse fissure หรือ anal wart ค่ะ จากนั้นเราก็จะขอให้ผู้ป่วยลองเบ่งดูนะคะ เพื่อจะดูการ prolapse ของ internal hemorrhoid หรือ rectal prolapse ค่ะ จากนั้นเป็นการตรวจ anal wink นะคะ ซึ่งการ absent ของ anal wink อะค่ะ ก็จะทำให้เราสงสัยได้ว่าผู้ป่วยมี spinal cord problems ค่ะ ซึ่งจะต้องทำการตรวจ complete neurological exam ภายหลังค่ะ จากนั้นก็เริ่มทำการคลำค่ะ โดยใช้ปลายนิ้วค่อยๆคลำไปบริเวณทวารหนักค่ะ จากนั้นขอให้ผู้ป่วยทำการผ่อนคลายค่อยๆหายใจค่ะ แล้วก็ค่อยๆ insert นิ้วเข้าไปในบริเวณทวารหนัก แล้วก็ทำการคลำค่ะ โดยถ้าระหว่างที่เราอ่า insert นิ้วเข้าไปค่ะ ถ้าผู้ป่วยมีอาการเจ็บปวดขึ้นมาอย่างเฉียบพลันและเจ็บปวดมากค่ะ ก็อาจจะสงสัยว่าผู้ป่วยมี anal fissure ก็ให้หยุด P R นะคะ แต่ว่าถ้าไม่ได้เจ็บรุนแรงมากค่ะ ก็อาจจะเกิดจากการ P R ที่โดน thrombose external hemorrhoid หรืออาอาจจะมีการอักเสบของทวารหนักก็สามารถทำให้เกิดอาการเจ็บปวดระหว่างที่ทำ P R ได้ค่ะ ค่ะ ในขั้นถัดมานะคะ ก็จะเป็นการ assess resting sphincter tone ค่ะ ซึ่ง resting tone นะคะก็คือบ่งบอกถึง internal anal sphincter muscle function นะคะ ซึ่งถ้ามีโทนที่ต่ำก็อาจจะบ่งบอกถึงว่ามี sphincter tear ค่ะ แต่ถ้าโทนสูงก็ก็อาจจะบอกว่าผู้ผู้ป่วยมีอาการท้องผูกค่ะ ค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆคลำบริเวณ rectal wall นะคะ บริเวณ anterior จะเป็นบริเวณของ prostate gland ซึ่งจะต้องคลำในผู้ป่วยผู้ชายนะคะ จากนั้นค่อยๆคลำตามเข็มนาฬิกาไปบริเวณ lateral และ posterior wall ค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆ สอดนิ้วเข้าไปลึกขึ้นบริเวณ rectum นะคะ แล้วก็คลำบริเวณ wall ต่างๆ เพื่อดูหา polyps นะคะ ค่ะ ถัดมาเป็น special test สำหรับ pelvic floor dysfunction นะคะ ก็คือจะเป็นการ test pelvic floor dyssynergia ค่ะ คือการที่เวลาผู้ป่วยเบ่งแล้วเนี่ย muscle มันจะอ่า tight โดยที่ไม่ได้มีการหย่อนลงมาค่ะ ก็คือเป็น paradoxical contraction จะบ่งบอกถึง pelvic floor dysfunction ค่ะ จากนั้นก็จบการ P R ค่ะ ค่อยๆ เอานิ้วออกมาค่ะ ตอนโดยระหว่างที่เอานิ้วออกมาก็ให้สังเกตดูด้วยว่ามีเลือดหนองหรืออุจจาระปนมากับตัวนิ้วของเราหรือไม่ค่ะ
นะคะ จะมีประโยชน์ในกรณีไหนนะคะ ก็กรณีแรกนะคะ ก็คือการตรวจประเมิน lesion ในบริเวณ rectal นะคะ หรือว่า colorectal หรือว่าในการ bleeding นะคะใน G I tract นะคะ แล้วก็รวมถึง pelvic condition ต่างๆนะคะ เช่น การประเมินเรื่องของ prostate gland ค่ะหรือว่าการจะตรวจในเรื่องของ rectal mass ค่ะ ค่ะ อันดับที่สองนะคะ อาจจะช่วยในเรื่องของการตรวจเรื่องของ appendicitis นะคะ ดังที่เราได้ discuss กันไปก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งก็ยังอยู่ในเรื่องของ controversial อยู่ค่ะ ค่ะ อันดับที่สามนะคะ ก็ช่วยประเมินเรื่องของเอ่อ abdominal pain นะคะ ในกรณีที่ผู้ป่วยเนี่ยมา present ด้วย abdominal pain นะคะ แม้ว่าการ P R เนี่ยอาจจะไม่ช่วยในการ diagnosis หรือ management นะคะ แต่ว่าอาจจะช่วยในการแยกเบื้องต้นได้ค่ะว่าการปวดท้องของผู้ป่วยนะคะ เป็นเอ่อ G I cause นะคะ หรือว่า urological cause นะคะ หรือว่าเป็น gyne cause ค่ะ
ค่ะสำหรับคำถามข้อที่ สี่ นะคะ ในยุคโควิด สิบเก้า ค่ะ และการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เนี่ย มีผลต่อการทำ พี อาร์ หรือไม่อย่างไรค่ะ มีงานวิจัย Meta Analysis ที่ได้ทำเรื่อง บทบาทของการทำ พี อาร์ ในการวินิจฉัยโรค prostate cancer ในยุคโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ค้นพบว่าการทำ พี อาร์ ค่ะ ก็เป็นการตรวจ clinical test ที่ค่อนข้างมี sensitivity ที่ต่ำค่ะ และในยุคปัจจุบันที่ เอ็ม อาร์ ไอ หรือ imaging อื่นๆ เนี่ยเข้ามามีบทบาทในการวินิจฉัยโรคมากขึ้นค่ะ ดังนั้นการส่งตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ หรือการตรวจ serum พี เอส เอ ค่ะ อาจจะมีประโยชน์ในการวินิจฉัยโรค prostate cancer มากกว่าการทำ พี อาร์ ค่ะ ที่อาจจะเพิ่มในการแพร่กระจายเชื้อไวรัสระหว่างตัวผู้ป่วยกับผู้ตรวจหรือแพทย์ได้ค่ะ ค่ะสำหรับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ไม่ได้มีผลหรือไม่ได้เป็น contraindication ในการที่จะตรวจ พี อาร์ ค่ะ เนื่องจากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ย ก็อาจจะมี side effect ที่เป็น local เช่น มีการปวดบวมแรงร้อน หรือมี post vaccination syndrome เช่น อาการอ่อนเพลียมีไข้อะค่ะ แต่ก็ไม่ได้เป็นข้อห้ามในการที่จะทำ พี อาร์ ค่ะ และการทำ พี อาร์ ค่ะ ก็ไม่ได้ interfere immune response ของการฉีดวัคซีนค่ะ ดังนั้นก็คืออระหว่างการฉีดวัคซีนโควิดค่ะ กับการทำ พี อาร์ เนี่ยก็ไม่ได้มี evidence ที่จะห้ามไม่ให้ทำค่ะ แต่ว่าถ้ารู้สึกว่าไม่สบายหลังฉีดวัคซีนเนี่ยก็อาจจะขอเลื่อนการทำ พี อาร์ ได้ค่ะ แต่ว่าไม่ได้เป็นข้อห้ามในการทำ พี อาร์ ค่ะ